สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ ที่กำลัง ติดตามและก็รับชมรับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะครับ มื้อนี้น้องเจอาร์นะครับ มีผลงานเพลงที่แต่งใหม่ สดๆฮ้อนๆเลยนะครับ ชื่อผลงานเพลงว่า ศิลปินบ้านนอกบอกเพิ่นแหน่นะครับ ผลงานเพลงนี้นะครับ แต่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ใดที่เดินสาย ตามหาความฝันนะครับ บนเส้นทางเสียงเพลงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผ่านเพลงนี้นะครับอย่าท้อครับ ผมเองก็บ่ได้ดังครับ แต่ ไม่หยุดพยายามและก็ ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะครับมื้อนี้แต่งเพลงมาสู่พี่น้องฟังครับชื่อผลงานเพลงว่า ศิลปินบ้านนอกบอกเพิ่นแหน่เจอาหน้าเหนือ รับชมรับฟังพร้อมกันครับ มา แฟนคลับบ่มี FC ก็บ่หนาแน่น นักร้องเสียงพอเป็นแว่น ออกเพลงบ่ดังมันช้ำเหลือทีม สิออกเพลงใด ลงทุนไปก็มิดสิลี เปิดฟังผู้เดียวเบิดปี ยอดวิวบ่มีอีหลีพี่น้อง อย่าดูถูกกันเด้อเด้อ คันว่าผมนั้นเว้าหลาย ได้โปรดจงช่วยเห็นใจผู้บ่าวบ้านไกลและหัวใจมีฝัน บ่หล่อบ่รวย ขาดคนมาช่วยเติมฝัน หนึ่งเพลงหนึ่งหวัง วอนแฟนเห็นใจสักคน ศิลปินบ้านนอก เว้าบอกเพิ่นบ่ฮู้จัก เดินผ่านใครก็บ่ทัก ตัวจริงเข้ามาเราต้องหลบไป แฟนคลับบ่มี FC จักอยู่บ่อนใด มาคอยช่วยเป็นแฮงใจ ให้แหน่จักหน่อยได้บ่ หนึ่งเพลงหนึ่งหวัง วอนแฟนโปรดจงเห็นใจ เพลงออกอากาศผ่านไป กดแชร์กดไลค์ให้แน่ผู้ฟัง ส่ำนี้ก่อนเนาะ เว้าหลายเดี๋ยวเพิ่นสิซัง ขอบคุณที่ช่วยรับฟัง ฝากผมไว้แน่จักคน อย่าดูถูกกันเด้อเด้อ คันว่าผมนั้นเว้าหลาย ได้โปรดจงช่วยเห็นใจ ผู้บ่าวบ้านไกลและหัวใจมีฝัน บ่หล่อบ่รวย ขาดคนมาช่วยเติมฝัน หนึ่งเพลงหนึ่งหวัง วอนแฟนเห็นใจสักคน ศิลปินบ้านนอก เว้าบอกเพิ่นบ่ฮู้จัก เดินผ่านใครก็บ่ทัก ตัวจริงเข้ามาเราต้องหลบไป แฟนคลับบ่มี FC จักอยู่บ่อนใด มาคอยช่วยเป็นแรงใจ ให้แหน่จักหน่อยได้บ่ มหนึ่งเพลงหนึ่งหวัง วอนแฟนโปรดจงเห็นใจ เพลงออกอากาศผ่านไป กดแชร์กดไลค์ให้แน่ผู้ฟัง ส่ำนี้ก่อนเนาะ เว้าหลายเดี๋ยวเพิ่นสิซัง ขอบคุณที่ช่วยรับฟัง ฝากผมนำแน่จักคน ส่ำนี้ก่อนเนาะ เว้าหลายเดี๋ยวเพิ่นสิซัง ขอบคุณที่ช่วยรับฟัง ฝากผมไว้แน่จักคน นะครับผม ผ่านไปสำหรับผลงานเพลงที่แต่งเองนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ศิลปินบ้านนอกบอกเพิ่นแหน่นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Facebook JR หน้าเหนือ และก็ YouTube JR หน้าเหนือ Official ไว้ด้วยนะครับ จะแต่งเพลงแล้วก็นำเสนอผลงานเพลงดีๆ มาให้พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันอีกมากมายครับ ติดตามไว้นำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ มีมาฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับ แต่ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ